สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูแจนนะคะ ในตอนที่แล้วนะคะ คุณครูได้พานักเรียนไปทำกิจกรรมตอนที่หนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือสำรวจกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสอง เมื่อ a เท่ากับหนึ่งไปแล้วนะคะ ในตอนนี้ค่ะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปทำกิจกรรมกันต่อค่ะ กับตอนที่สองและตอนที่สามนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน คุณครูขอพานักเรียนนะคะ ไปทบทวนลักษณะของกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสอง เมื่อ a เท่ากับหนึ่งกันก่อนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะว่ากิจกรรมในตอนที่หนึ่งที่เราได้เรียนกันไปในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนอะไรกันไปนะคะ ก็คือเราได้เรียนการเขียนกราฟของ พาราโบลานะคะว่าเราจะต้องแทนค่า x ลงไปในสมการนะคะ เพื่อหาค่า y ออกมา แล้วถ้าเราแทน x นั้นนะคะ ด้วยจำนวนจริงใดๆ จุดทั้งหมดที่เกิดจากคู่อันดับ x y นะคะ ก็จะเรียงกันเป็นเส้นโค้งเรียบนะคะ นักเรียนก็จะต้องเขียนกราฟของพาราโบลาเป็นเส้นโค้งเรียบนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ได้สำรวจนะคะ ลักษณะของกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสอง เมื่อ a เท่ากับหนึ่ง หรือ y เท่ากับ x ยกกำลังสอง นั่นเองนะคะ นักเรียน นักเรียนก็จะเห็นว่าลักษณะนะคะของกราฟของสมการนี้เนี่ยก็จะเป็นพาราโบลาหงายที่มีแกน y เป็นแกนสมมาตร แล้วก็มีจุดต่ำสุดนะคะอยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ค่าต่ำสุดของ y ก็คือ ศูนย์ และกราฟนี้นะคะไม่มีจุดสูงสุดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะนักเรียน คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมต่อในตอนที่สองนะคะ กราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสอง เมื่อ a มากกว่า ศูนย์ นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ในขณะที่นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนกดพักไว้ก่อนนะคะ และเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนมากดเล่นต่อเพื่อมาพูดคุยกันต่อค่ะ เอาละค่ะนักเรียน เรากลับมาพูดคุยในส่วนของตอนที่สอง กราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสอง เมื่อ a มากกว่า ศูนย์ กันต่อนะคะ คุณครูให้นักเรียนพิจารณากราฟของสมการ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง และ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังสองนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยคุณครูให้นักเรียนนะคะ เติมค่าที่สอดคล้องกับสมการนะคะ โดยที่คุณครูกำหนดค่า x มาให้นะคะ นักเรียนก็จะได้ค่า y นะคะ ตามตารางนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นคุณครูก็ให้นักเรียนนะคะ ไปวาดกราฟต่อในข้อที่สองใช่ไหมคะ เราก็จะได้ทั้งสามกราฟนะคะ อยู่บนแกนระบบพิกัดเดียวกันนะคะ เอาละค่ะนักเรียน เราได้หน้าตาของกราฟของทั้งสามสมการออกมาแล้วนะคะ เราไปตอบคำถามกันต่อนะคะ คำถามนะคะในข้อหนึ่ง ถามว่ากราฟทั้งสามมีเส้นตรงใดเป็นแกนสมมาตรนะคะ เป็นยังไงคะนักเรียน ใช้การสังเกตเหมือนตอนที่หนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะพบว่า เรามีเส้นตรง x เท่ากับศูนย์ หรือแกน y นั่นเองที่เป็นแกนสมมาตรนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อสองนะคะ จุดต่ำสุดของแต่ละกราฟคือจุดใดและค่าต่ำสุดของ y ในแต่ละสมการเป็นเท่าใดนะคะ เราลองมาดูนะคะทั้งสามกราฟนะคะ เป็นยังไงคะ มีค่า เส้นกราฟนะคะ ค่า y ก็จะลดลงมาเรื่อยๆถึงจุดจุดหนึ่ง ซึ่งจุดจุดนั้นก็คือ จุดกำเนิดหรือจุดศูนย์ศูนย์นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อค่า x เพิ่มขึ้นนะคะ เส้นกราฟของเราค่า y ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นจุดต่ำสุดของแต่ละกราฟก็จะอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ค่าต่ำสุด ก็จะอยู่ที่ y เท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะนักเรียน ข้อนี้ ว่ากราฟทั้งสามจะบานน้อยหรือบานมากขึ้นอยู่กับค่าใดอย่างไรนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ เส้นกราฟทั้งสามบานมากหรือบานน้อยแตกต่างกันใช่ไหมคะ กราฟของ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง หรือกราฟสีส้มเนี่ยจะบานน้อย แต่ถ้าดูที่กราฟสีเขียวนะคะ หรือกราฟของ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังสอง จะบานมาก ซึ่งสมการทั้งสามนะคะ จะมีค่าอะไรต่างกันอยู่คะนักเรียน ค่า a นั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าค่า a นะคะที่น้อยที่สุดตรงนี้สำหรับสามกราฟนี้นะคะ ค่า a ที่น้อยที่สุดจะได้กราฟที่บานมาก แต่ถ้าดูที่ค่า a ที่มากที่สุดนะคะ ค่า a เท่ากับสองของเรานะคะ หรือค่า a ของสมการสีส้มของเราเนี่ย ก็จะได้กราฟที่บานน้อยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ กราฟจะบานน้อยหรือบานมาก เราก็จะต้องดูที่ค่า a นะคะ ก็คือถ้า a มีค่าน้อย กราฟก็จะบานมาก แต่ถ้า a มีค่ามาก กราฟก็จะบานน้อยนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนต้องระวังด้วยนะคะ ตอนนี้เราพูดถึงเฉพาะกรณีของ a มากกว่าศูนย์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยต่อกับกิจกรรมในตอนที่สาม คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมและตอบคำถามให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของเฉลยกันค่ะนักเรียน ตอนที่สามนะคะกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองเมื่อ a น้อยกว่าศูนย์นะคะคุณครูให้นักเรียนพิจารณากราฟของสมการ y เท่ากับลบ x ยกกำลังสอง y เท่ากับลบ สอง x ยกกำลังสองแล้วก็ y เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังสองนะคะนักเรียนซึ่งเราก็จะเช่นเดิมค่ะเราก็จะหาค่า y นะคะที่สอดคล้องโดยที่คุณครูกำหนดค่า x มาให้นะคะเราก็จะได้ดังตารางนี้นะคะจากนั้นนะคะในข้อสองเราก็จะไปวาดกราฟเราก็จะได้ทั้งสามกราฟนะคะอยู่บนแกนระบบพิกัดเดียวกันนะคะต่อไปนะคะเรามาดูเฉลยกันต่อนะคะเฉลยในส่วนของข้อที่สามนะคะนักเรียนดูข้อแรกก่อนนะคะข้อแรกกราฟทั้งสามมีลักษณะเป็นพาราโบลาหงายหรือพาราโบลาคว่ำนะคะเป็นยังไงคะแน่นอนค่ะพาราโบลาคว่ำนั่นเองนะคะนักเรียนต่อไปนะคะข้อสองค่ะกราฟทั้งสามเป็นรูปสมมาตรหรือไม่ถ้าเป็นมีเส้นตรงใดเป็นแกนสมมาตรนะคะข้อนี้นะคะเราก็จะได้ว่า กราฟทั้งสามนะคะเป็นรูปสมมาตรนะคะโดยมีแกน y นะคะตรงนี้นะคะหรือว่าเส้นตรง x เท่ากับศูนย์เป็นแกนสมมาตรนั่นเองค่ะนักเรียนต่อไปนะคะเรามาดูกันที่ข้อสามนะคะข้อสามถ้า x มากกว่าศูนย์และมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วค่า y จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะนักเรียนค่า x มากกว่าศูนย์นะคะก็จะอยู่ทางนี้เห็นไหมคะเมื่อ x เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่า y เป็นยังไงคะก็จะลดลงเรื่อยๆนั่นเองนะคะอ่าข้อสามนะคะต่อไปข้อสี่นะคะถ้า x เท่ากับศูนย์แล้วค่า y เป็นเท่าใดนะคะ x เท่ากับศูนย์คืออยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงจุดกำเนิดตรงนี้นะคะจะเห็นว่า กราฟทั้งสามนะคะจะมีค่า y เท่ากันเลยก็คือ y เป็นศูนย์นั่นเองนะคะนักเรียนอ่าต่อไปนะคะข้อห้าค่ะถ้า x น้อยกว่าศูนย์และมีค่าลดลงเรื่อยๆนะคะแล้วค่า y จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะถ้า x น้อยกว่าศูนย์เราก็มาดูข้างซ้ายตรงนี้นะคะ x น้อยกว่าศูนย์และลดลงเรื่อยๆนะคะจะเห็นว่าเส้นกราฟของเรานะคะลดลงเรื่อยๆค่า y ของเราก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ เรามาดูข้อ หก กันต่อนะคะ จุดสูงสุดของแต่ละกราฟคือจุดใดและค่าสูงสุดของ y ในแต่ละสมการเป็นเท่าใดนะคะ นักเรียนลองสังเกตจากเส้นกราฟทั้งสามเส้นดูนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าแต่ละเส้นนะคะ ค่า y เนี่ยเป็นยังไงคะนักเรียน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ ถึงจุดจุดหนึ่ง จากนั้นก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ ทำให้เราเจอจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจุดสูงสุดของเราอยู่ที่จุดกำเนิดนะคะ หรือจุดศูนย์ศูนย์ของเรานั่นเอง และค่าสูงสุดของเรานะคะ ก็คือ ศูนย์นั่นเองนะคะ ทั้งสามกราฟนะคะ เป็นเหมือนกันเลยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ ค่าสูงสุดของ y ได้มาจากค่า x ใดนะคะ แน่นอนค่ะ จุดสูงสุดของเรานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดของ y ที่เท่ากับศูนย์นี่แหละ ก็จะได้มาจากค่า x เท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ข้อแปดค่ะ ค่าต่ำสุดของ y มีหรือไม่เพราะเหตุใด นักเรียนลองดูนะคะที่เส้นกราฟเป็นยังไงคะ ถ้าเราลากเส้นกราฟต่อออกไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นว่ากราฟของเราเนี่ยลดลงเรื่อยๆไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาค่าต่ำสุดของ y ไม่ได้หรือก็คือไม่มีค่าต่ำสุดนั่นเองนะคะ เพราะค่า y ของเราลดลงเรื่อยๆไม่สิ้นสุดนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อเลยนะคะ ข้อเก้าค่ะ กราฟทั้งสามจะบานน้อยหรือบานมากขึ้นอยู่กับค่าใดอย่างไรนะคะ นักเรียนก็ใช้วิธีการสังเกตเหมือนตอนที่สองเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ากราฟทั้งสามนะคะ มีสมการที่แตกต่างกัน ซึ่งสมการที่แตกต่างกันแตกต่างกันที่ค่า a นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือเราก็จะดูที่ค่า a นั่นเอง แต่ค่า a ของเราเป็นยังไง ถ้า a มีค่ามากนะคะ กราฟก็จะบานมาก จะเห็นว่าค่า a ของสมการสีเขียวนี้นะคะ ก็คือ a เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็จะมีค่ามากกว่าสมการอื่นๆ เห็นไหมคะ แต่ถ้าค่า a มีค่าน้อย กราฟก็จะบานน้อยนะคะ เราดูที่กราฟสีส้มที่บานน้อยนะคะ จะเห็นว่าค่า a ของสมการนี้ก็คือลบสองจะมีค่าน้อยกว่าสมการอื่นๆนั่นเองนะคะนักเรียน แล้วตอนนี้นะคะเราก็ทำกิจกรรมครบทั้งสามตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ คำตอบที่นักเรียนได้จากการทำกิจกรรมค่ะก็จะสอดคล้องกับลักษณะทั่วไปของกราฟของสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ที่คุณครูจะสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้ง ดังนี้เลยนะคะนักเรียนลองดูนะคะ คุณครูมีบนหน้าจอนะคะคุณครูจะโชว์ให้ดูก่อนนะคะคุณครูสามารถขยับค่า a ได้นักเรียนเห็นไหมคะ อ่า นะคะอย่างแรกนะคะที่เราสรุปได้จากกิจกรรมของเรานะคะก็คือ กราฟของเรานะคะเป็นพาราโบลาที่เป็นรูปสมมาตรใช่ไหมคะ และมีอะไรเป็นแกนสมมาตรนะคะมีแกน y เป็นแกนสมมาตรหรือมีเส้นตรง x เท่ากับศูนย์เป็นแกนสมมาตรนั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้เราลองดูที่ค่า a นะคะ อ่าค่า a ถ้า a มากกว่าศูนย์เป็นยังไงคะนักเรียน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บครูเลื่อนให้ดูนะคะ แล้วถ้า a น้อยกว่าศูนย์ล่ะ อ่านักเรียนจะเห็นว่าถ้า a มากกว่าศูนย์นะคะกราฟของเราจะเป็นพาราโบลาหงายนะคะทีนี้พอเป็นพาราโบลาหงาย เราก็จะได้ จุดต่ำสุดนั่นเองนะคะ แล้วก็จะไม่มีจุดสูงสุดนะคะนักเรียน แต่ถ้าคุณครูเลื่อนนะคะถ้า a น้อยกว่าศูนย์นะคะนักเรียนจะเห็นว่ากราฟของเราก็จะเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะซึ่งพอเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำเราก็จะได้ จุดสูงสุดนะคะแล้วก็ไม่มีจุดต่ำสุดนั่นเองนะคะนักเรียน นอกจากค่า a ของเรานะคะจะบอกว่ากราฟของเรานั้น เป็นพาราโบลาหงายหรือพาราโบลาคว่ำแล้วนะคะค่า a ของเรายังบอกว่ากราฟบานน้อยหรือบานมากได้อีกด้วยนะคะ แต่คุณครูนะคะจะขอแนะนำค่าสัมบูรณ์กับนักเรียนก่อนนะคะค่าสัมบูรณ์ของจำนวนจริง a ก็คือระยะที่จำนวนจริง a อยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่าสัมบูรณ์นะคะก็จะเป็น จำนวนบวกนั่นเองนะคะนักเรียน และค่าสัมบูรณ์ของ a นะคะเราก็จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ที่ a อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีเส้นอยู่ข้างๆตัว a แบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะได้ว่า ค่าสมบูรณ์ของ a นะคะจะเท่ากับ a เมื่อ a มากกว่าศูนย์นะคะ ค่าสมบูรณ์ของ a จะเท่ากับศูนย์เมื่อ a เท่ากับศูนย์และค่าสมบูรณ์ของ a นะคะเท่ากับลบ a เมื่อ a น้อยกว่าศูนย์นั่นเองนะคะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะก็คือค่าสมบูรณ์ของสิบนะคะสิบ มากกว่าศูนย์ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของสิบก็จะเท่ากับสิบค่ะ แล้วค่าสมบูรณ์ของลบห้าล่ะคะ ค่าสมบูรณ์ของลบห้านะคะลบห้า น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของลบห้าก็คือลบของลบห้าก็จะเท่ากับห้านั่นเองนะคะทีนี้นะคะเราก็จะใช้ ค่าสมบูรณ์มาช่วยในการสรุปลักษณะทั่วไปของกราฟถ้าค่าสมบูรณ์ของ a นะคะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆกราฟก็จะบานมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าค่าสมบูรณ์ของ a นะคะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆกราฟก็จะบานน้อยลงเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อสามนะคะ อ่าพาราโบลาของเรานะคะ จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟก็จะอยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะคะตรงนี้นะคะและค่าต่ำสุดหรือ ค่าสูงสุดของ y ก็จะเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะนักเรียน และนี่นะคะก็คือลักษณะทั่วไปนะคะของกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างกันค่ะจงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับเศษสามส่วนสอง x ยกกำลังสองนะคะ เรามาพิจารณากันนะคะว่ากราฟของสมการ y เท่ากับเศษสามส่วนสอง x ยกกำลังสองจะมีหน้าตาอย่างไรนะคะ สมการ y เท่ากับเศษสามส่วนสอง x ยกกำลังสองมีหน้าตาอยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ a ของเราตอนนี้มากกว่าศูนย์กราฟที่ได้ก็จะต้องเป็น พาราโบลาหงายนั่นเองนะคะแล้วก็มีแกนสมมาตรก็คือแกน y นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจุดต่ำสุดของกราฟก็จะอยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองแล้วก็จะมีค่าต่ำสุดของ y ก็คือ ศูนย์ ทีนี้นะคะเราก็จะหา พิกัดของจุดต่างๆที่อยู่บนข้างเดียวกันของแกนสมมาตรนะคะ แกนสมมาตรของเราก็คือแกน y ใช่ไหมคะอ่ะคุณครูขอยกตัวอย่างในการเขียน จุดนะคะที่อยู่ทางด้านขวาของแกน y นะคะแล้วก็เขียนเส้นโค้งเรียบผ่านจุดนะคะทีนี้คุณครูนะคะขอเขียนกราฟให้มันสมมาตรนะคะ โดยการลงจุดที่อยู่อีกข้างหนึ่งที่มีระยะห่างจากแกนสมมาตรเท่ากับจุดที่คุณครูลงไว้นะคะอ่าคุณครูก็จะได้จุดตามนี้เลยนะคะนักเรียน จากนั้นนะคะคุณครูก็จะเขียนเส้นโค้งเรียบค่ะ คุณครูก็จะได้กราฟแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนอย่าลืมเติมหัวลูกศรทั้งสองข้างของกราฟ เพื่อแสดงว่ากราฟยังไปต่อได้ไม่สิ้นสุดนะคะ นักเรียนก็จะได้กราฟของสมการ y เท่ากับเศษสามส่วนสอง x ยกกำลังสองออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่ใช้การเขียนกราฟที่เราได้เรียนกันไปในการทำกิจกรรมตอนที่หนึ่ง นักเรียนลองคิดตามคุณครูอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าแกนสมมาตรของเราอยู่ตรงไหน กราฟของเรามีจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุด และจุดต่ำสุดนั้นหรือจุดสูงสุดนั้นอยู่ตรงจุดไหน เมื่อเรากำหนดค่า x และหาค่า y ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราโชคดีนะคะนักเรียนเราก็จะเจอจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟ และเราก็จะได้กราฟที่สมมาตรกันออกมาใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราโชคไม่ดีล่ะคะนักเรียน เราจะต้องแทน x เพื่อหาค่า y ไปกี่ค่าจนกว่าที่เราจะได้จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟนั้น เพื่อเขียนกราฟที่สมบูรณ์ออกมา เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีที่เราใช้ลักษณะทั่วไปของกราฟมาเขียนกราฟกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดในข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนจับคู่สมการที่คุณครูกำหนดให้กับกราฟนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ เอาละค่ะนักเรียนเรามาดูคำตอบของข้อนี้เลยนะคะ คุณครูกำหนดสมการให้ สี่ สมการนะคะ ซึ่งสมการของคุณครูนะคะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองนะคะ เราจะใช้ความรู้ในเรื่องของลักษณะทั่วไปของกราฟมาช่วยนะคะ ข้อนี้นักเรียนลองดูข้อหนึ่งก่อนนะคะ y เท่ากับลบเศษสองส่วนสาม x ยกกำลังสองนะคะ ข้อนี้นะคะ ค่า a ของเราน้อยกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นกราฟที่ได้ก็จะออกมาเป็นพาราโบลาคว่ำนั่นเองนะคะ แต่ว่าพาราโบลาคว่ำของเรามีสองเส้นด้วยกันก็คือ ซี สาม กับ ซี สี่ เราต้องไปดูต่อค่ะ ไปดูที่สมการว่าข้อไหนนะคะ มี a น้อยกว่าศูนย์อีกบ้างนะคะ ก็คือสมการข้อสามนั่นเอง y เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนหก x ยกกำลังสองนะคะ ในการที่เราจะพิจารณานะคะว่ากราฟเส้นใดเป็นของสมการใดเนี่ยเราก็จะดูที่ค่าสมบูรณ์ของ a ค่ะนักเรียน ถ้าค่าสมบูรณ์ของ a มากกว่ากราฟก็จะบานน้อยกว่านั่นเองนะคะ อย่างระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสามนะคะจะเห็นว่าข้อหนึ่งจะมีค่าสมบูรณ์ของค่า a มากกว่าข้อสามนั่นเองนะคะแสดงว่ากราฟของข้อหนึ่งก็จะแคบกว่าข้อสามเราก็จะได้ว่ากราฟของสมการ y เท่ากับลบเศษสองส่วนสาม x ยกกำลังสองก็คือกราฟ ซี สี่ นั่นเองนะคะแล้วเราก็จะได้ว่าข้อสามนะคะกราฟของสมการ y เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนหก x ยกกำลังสองก็คือกราฟ ซี สาม นั่นเองค่ะนักเรียน เราได้สองข้อแล้วนะคะต่อไปเราดูที่ข้อสองนะคะ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้า x ยกกำลังสองนะคะ จะเห็นว่าค่า a มากกว่าศูนย์ใช่ไหมคะกราฟของเราก็จะเป็นพาราโบลาหงายนั่นเองนะคะนักเรียน เช่นเดิมค่ะพาราโบลาหงายมีสองเส้นนะคะเราก็ไปดูที่ค่าสัมบูรณ์ของ a นะคะค่าสัมบูรณ์ของ a ยิ่งมากกราฟยิ่งบานน้อยนะคะนักเรียนลองเปรียบเทียบระหว่างสมการข้อสองกับสมการข้อสี่นะคะนักเรียนจะเห็นว่า สมการข้อสี่นะคะมีค่าสัมบูรณ์ของ a มากกว่าสมการในข้อสอง นักเรียนก็จะได้ว่ากราฟของสมการในข้อสี่เนี่ยบานน้อยกว่านั่นเองนะคะก็จะได้ว่ากราฟของ y เท่ากับเศษห้าส่วนสาม x ยกกำลังสองก็คือกราฟ ซี หนึ่ง นะคะแล้วเราก็จะได้ว่ากราฟของสมการ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้า x ยกกำลังสองก็คือกราฟ ซี สอง นั่นเองค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะจบตอนนะคะเรามาสรุปกันค่ะว่าลักษณะทั่วไปของกราฟของสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์เป็นอย่างไรนะคะ ข้อแรกนะคะ กราฟที่เราได้นะคะจะเป็นพาราโบลาที่เป็นรูปสมมาตรนะคะแล้วก็มีแกน y เป็นแกนสมมาตรนั่นเองนะคะเราก็จะไปดูที่ค่า a ค่ะนักเรียนค่า a มากกว่าศูนย์เราก็จะได้พาราโบลาหงายนะคะ พอพาราโบลาหงายก็จะมีจุดต่ำสุดแต่ไม่มีจุดสูงสุดนั่นเองแต่ถ้า a น้อยกว่าศูนย์นะคะกราฟนะคะก็จะเป็นพาราโบลาคว่ำก็จะมีจุดสูงสุดแต่ไม่มีจุดต่ำสุดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ค่า a เราดูอะไรได้อีกก็คือเราดูว่ากราฟจะบานน้อยหรือบานมากนะคะเราก็ดูที่ถ้าค่าสมบูรณ์ของ a นะคะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆกราฟก็จะบานมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าค่าสมบูรณ์ของ a นะคะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆกราฟก็จะบานน้อยลงเรื่อยๆนั่นเองค่ะ และที่เราได้จากวันนี้อีกนะคะก็คือจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟของสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองนะคะจะอยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดของ y ก็คือ ศูนย์ นั่นเองค่ะนักเรียน และนี่คือทั้งหมดที่เราได้เรียนในวันนี้นะคะ และสำหรับตอนหน้าค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะได้ทำกิจกรรม แต่นักเรียนต้องดาวน์โหลดนะคะ กิจกรรมในระบบรอไว้เลยนะคะ พร้อมกับเตรียมอุปกรณ์ค่ะ ก็คือกระดาษลอกลายนั่นเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ